สวัสดีครับผมนาย thanawat ka นะครับรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์ห้าแปด นะครับวันนี้ผมจะมาทำชิ้นส่วนการประกอบล้อหน้านะครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะเข้าด้าน เลือก assembly นะครับเลือก new แล้วก็เข้าไปเลือกเป็น assembly นะครับการประกอบนะครับคราวนี้ก่อนอื่นเราเข้ามาแล้วก็จะอยู่หน้านี้นะครับเราก็จะ insert insert ส่วนประกอบเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนั้นเราเข้า insert เรานะครับแล้วก็ เลือก เข้าส่วนส่วนประกอบสักครู่นะครับ โอเคอ่านี่ส่วนประกอบของเรานะครับก่อนอื่นแล้วเราจะมาทำล้อหน้าคือจะต้องมีตัวนี้เป็นจักรยาน นี่ละ แล้วก็มี อืม มีติด โอเคไว้ก่อนไว้ก่อนนะครับโอเคเลือกเลือกเลือกออกมาก่อนนะครับตัวนี้ด้วยนะครับเป็นคอจักรยานนะครับ แล้วก็ มีแกนคอหมุนนะครับ นี่โอเค คราวนี้เดี๋ยวขอแต่งสีนิดนึงนะครับอันนี้แต่งสีนิดนึง ตอนนั้นก็ไม่ได้เผื่อไว้ว่าจะทำสีอะไรกันนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ โอเคครับเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวเรามา copy ตัวนี้ก่อนนะครับก็ copy ปกติครับ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราหมุนด้านให้มันตรงด้านนิดนึงนะครับให้มันตรงแกนนิดนึงก็ปรับแกน โอเค จากนั้นเราคลิกขวาเลือกนี้นะครับ เพื่อให้เห็นรูปร่างมันนิดนึงนะครับตอนนี้เราจะมาต่อกันละ นะครับ ลองเลือก ตรงนี้ Ultimate ลาก ลากไปให้มันโดนอันนี้ครับเดี๋ยว โอเคครับ อีกอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่โดน โอเคโดนแล้วครับโอเคจะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ทำตรงนี้ เหมือนกัน ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาตั้ง plane อีกทีนึงนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มตั้ง plane กันนะครับเราจะตั้ง plane ให้ตัวนี้กับตัวนี้ มันอยู่ในแนวเดียวกันตรงนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางเราก็จะเข้า mate mate ที่สามารถตั้งได้ mate plane mate ชิ้นส่วนทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ก็จะมาเลือก mate ชิ้นส่วนให้ดูว่าเป็นชิ้นไหนชิ้น จะเป็น mate ที่ right plane นะครับ สีซ้อนทับกันโอเค แล้วก็ ตัวแฮนด์จักรยาน และ plane เหมือนกัน เค mate ไปให้มันตรง โอเคตรงกันละนะครับ เพิ่มเติมเรื่อง โอเค ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเอาตรง plane นี้ด้วยดีกว่า เรียบร้อยได้แล้วครับเป็นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำให้มันเป็นให้มันเหมือนเดิมกัน เคยหายไปเลยสักครู่นะครับ โอเคเมื่อกี้กด โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรามาเมทต่อ เลือกตัวนี้นะครับ ก็มาเมทต่อเลย ไม่ใช่ ตรงนี้ อ่า กับข้างใน ตรงนี้ โอเคมันอยู่ไหนละ สักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วได้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ชุดแรก โอเคต่อมาเรามาทำส่วนต่อไปนะครับแล้วก็จะ insert เข้ามาอีก มีอะไรบ้างก็จะมีนี่ไปเก็บหน้าอันหนึ่ง มี มีอ๋อตัวของตัวของสปริง อันหนึ่งแล้วก็มีสปริง อีกอันหนึ่ง โอเค ครบแล้วครับ จากเราจริงๆยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวต้องมีล้ออะไรมาอีกแต่คือนี่เอามาส่วนก่อน เราก็มาก๊อปกันเลย ตัวนี้ต้องใช้สองอันนะครับก็ก๊อปไป ตัวนี้ก็สองอันเลยก็ก๊อป โอเคครับจากนั้นเดี๋ยวเราเราสปริงไว้ก่อน สปริงยังไม่ใช้ ประกอบตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็ จากนี้ เมทเลยนะครับ เรื่องไปอยู่ไหนล่ะ โอเค ได้แล้วครับอันนี้หนึ่งอันนี้อันหนึ่งนะครับ พอดี ได้แหละ จากนั้นเราจะต้องมากำหนดเพลนให้มันตรงกันให้หมด ขนานฉากอะไรพวกนี้เนี่ยครับก็เหมือนเดิม จริงๆเราจะเลือก plane นะครับของไอ้ตัวนี้เป็น right plane front plane แล้วก็จับมาเท่ากับ plane นี้แต่จริงๆแล้วมันก็ลำบากนิดนึงนะครับมันก็เลือกนี้ก็ได้ plane นี้กับ plane นี้อ่าให้มัน อะไรกัน อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้แหละ จากนั้นเราก็ต้องมากำหนด plane นี้เหมือนกันแต่คราวนี้ใช้เป็น plane แล้ว เก็บเข้ามาก่อน งงมันเยอะไปหมด โอเค เราจะเลือกของชิ้น นี้ เหมือนกัน เราเป็น right plane กับชิ้นนี้ เราเป็น right plane เหมือนกัน โอเคให้มันขนาดเหมือนกันนะครับ parallel ถูกแล้ว โอเคมันขนานกันอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราต้องมาจัดการด้าน front plane ด้วย front plane ของตัวนี้แล้วก็ front plane ของตัวนี้ parallel กัน โอเคครับ เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเรามา จัดการสปริงนิดนึง สปริงเราจะให้ front สปริงกับ front right plane กัน right plane ของสปริงกับ right plane ของนี้เหมือนกัน โอเค ของตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ front plane ตัวนี้ นี่ นี่ได้ละเข้าไปสวมได้ละ เดี๋ยวไปก่อน ต้องจัด ครับ งั้นของตัวนี้ก็เหมือนกัน right plane ของตัวนี้ right plane ของตัวนี้เปิด front plane ของตัวนี้กับ front plane ของตัวนี้ โอเคเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา จัด ตัวสปริง สปริงเนี่ยเราจัดการกับด้านล่าง ตรงนี้นะครับมันต้องเป็นเมทกับผิวด้านนี้ ขึ้นมา พอดี แล้วก็ผิวด้านล่างตรงนี้เมทกับตัวนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณ นี่นะครับ การเหนียวตรงเมื่อกี้ที่ผิด อืม โอเคละ ได้ประมาณนี้ โอเคดังนั้นก็เหลือเมทตัวนี้อีกตัว ครู่นะครับ ได้แล้ว จากนั้นก็ มี เมทเพลงก่อน ตอนนี้เมทกับ โอเคได้ ก็ประมาณนี้นะครับจากนั้น จากนั้นเราจะต้องมาทำ พวกไอตัว nut bolt ทั้งหลายแหล่ตรงนี้นะครับซึ่งเรา ทำเอ่อแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ ว่า พิจารณาการพิจารณาแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับก็เลือกตามมาตรฐานนะครับก็เข้า แล้วงานจะหา toolbox ใช่ไหมครับก็เข้าเข้าตรงนี้แล้วเลือก hex ของผมนี่จะใช้เป็น hex hex นะครับตัวนี้กู นะครับก็แล้วแต่คนจะใช้ครับ คู่นะครับ โอเคครับเรามาต่อกันนะครับอันนี้ผมได้ insert ไอ้ล้อกับยางเข้ามานะครับเมื่อกี้หลังจากนั้นที่เราได้เลือกเข้าไป toolbox นะครับเราก็ได้เลือกพวก โบล พวกนัทพวกตู้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ผมก็ได้เอามาใส่ดูนะครับก็แล้วแต่คนจะเลือกตามความเหมาะสมนะครับผมก็เลือกแนวนี้นะครับตอนนี้มีชิ้นนี้ ก็มีชิ้นนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเลยตัวนี้ไม่ได้ใส่ครับก็เดี๋ยวใส่เลย กดผิด โอเคได้แล้ว ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบ เอาล้อเข้าไปติดในพวกส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็มียางนะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับ ตรงหน้าล้อ นะครับ ก็เดี๋ยวเอายางใส่เข้าไปก่อน โดยใช้มือนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับมาค่อยๆทำการเมทกันนะครับเมื่อกี้นั่งดูดูการเมทนี้โอเคมา แล้วก็เลือกเมทเลย โอเคก็เลือก มองเห็นชัด มองตาลายมาก ลองดูนะ ด้านในล้อนะครับก็คือ ไม่ได้ติด เป็นวัสดุก่อนแล้วกันนะครับสักครู่ โอเคนะครับโอเคเมื่อกี้ได้ไปเปลี่ยนยางมานะครับเปลี่ยนรูปแบบยางจะได้มองง่ายๆนิดนึงนะครับก็คือ งั้นเรามาเมทกันเลยนะครับเราก็เริ่มเมทขอบนี้ ขอบนี้ของยางมันจะต้องมาโดนกับตรงนี้ นี่นี่นี่โอเคหายไปแล้วนะ โอเคครับนี่ จากนั้น ส่วน ตรง นี้ จะต้องโดนกับ ตรงนี้ โอเค เข้าไปพอดีแล้ว ครับ จากนั้นก็มีตรงนี้ มี เนี่ย จะต้องโดน นี่คือตัวนี้ที่ครบแล้ว โอเคครบแล้วล่ะครับก็คือประมาณนี้ นะครับ พูดโอเคครับโอเคมาต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำเอา ตัวหน้าใส่เข้าไปกับตรงนี้ครับตรงโครงตรงนี้นะครับ โอเคโดยที่ จำนับ โอเคครับมาต่อนะครับลองดู ไม่แน่ใจก็ได้ เมทเลยแล้วกัน นี้ ตรงนี้ ได้หรือไม่ ก็ ลองเลื่อนดูแล้วกัน เข้าไหม งั้นเดี๋ยวเมทต่อทีนึง ตรงนี้ ประมาณนี้ พอดีแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองยัดยัดเข้าไปดูนะครับให้มันพอดีอะครับ จากนั้นเราก็มาทำทำน็อตต่อ นี่ นี่เป็น นี่นะครับ แล้วแต่การพิจารณาแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็มา พิจารณานี้มันจับมุม เลยเลยนะครับ แล้วก็เป็น ก็จะ โอ้ใหญ่ไปนะครับไม่ได้ แสดงว่าเราเอา ขนาดโบนผิดมานะครับลบ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเมทใหม่ ก็เมทตรงนี้ เข้าไปเลย พอดีเลย ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ชิ้นนี้ ย้ายฝั่ง โอเคแล้วก็เมทเลย นะครับ ทีนี้เรา โอเคครับแล้วก็มาใส่ต่อนะครับ เมทต่อ ประมาณนี้ครับ แล้วแต่คุณจะจัดการนะครับ ประมาณนี้ครับโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ล้อหน้า โครงล้อหน้า งานนี้เป็นแบบประมาณนี้ นะครับนี่ก็ขอจบการเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ